เอ๊จัดซีลให้หน่อย อันนี้แกน 35 นะ ก็คือซีลกันฝุ่นเนี่ย1ตัว อันนี้ซีลกันฝุ่นนะ อันนี้ซีลน้ำมันกักตัวเนี้ย1ตัว และนี่ซีลลูกสูบ2ตัว นะครับ แกน 35กระบอกเท่าไหร่ ดูกระบอก เท่าไหร่ครับ อ่านผมนะ เดี๋ยว
62
63มันมั้งนะ
62 กว่า
62 กว่า
62.6ป่ะ
62.5 62.5 โอเค ตามตัวอย่าง งานซ่อมกระบอกไฮดรอลิกนะครับ อันนี้ใส่ลูกสูบอะไรเรียบร้อยนะครับ อันนี้จะให้ test แบบ 100% นะครับ จริงๆใช้น้ำมันไฮดรอลิกก็ได้นะ อันนี้แต่ทดลองใช้น้ำให้ดูเป็นตัวอย่างเล่นๆนะครับ
เอานะครับ
มันต้องไม่รั่วจะไม่มีฟองลองเลย โอเค โอเค ไม่รั่วเลยนะครับ โอเค ผ่าน โอเคจบ อันนี้ test แบบ <laughs> ใช้น้ำ test นะครับ ถ้าใช้ไฮดรอลิกก็จะเห็นรอยเยิ้มรอยอะไรได้ครับ อันนี้ทำให้ดูเล่นๆครับ